ครับ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทางเพจหมูดำเหมยซานแล้วก็สวัสดีสมาชิกทางช่อง YouTube นะครับ มื้อนี้ผมก็จะมา แนะนำพอดีมื้อนี้ผมมีหมูแม่หนึ่งที่มันติดสัตว์นะครับ ผมก็เลย จะมาถ่ายเป็นวิดีโอไว้ให้สมาชิกเบิ่งหรือว่าเอาไว้ไปสังเกต หมูของสมาชิกที่เลี้ยงใหม่ สมาชิกที่ยังบ่ฮู้ครับ เอาไปเบิ่งว่าเราจะสังเกตจั่งใดว่าหมูเรามันติดสัตว์หรือว่ามันพร้อมที่จะผสมพันธุ์นะครับ ครับ เอาไปไว้ไปเบิ่งเป็นแนวทางแล้วเอาไปไว้ไปสังเกตเบิ่งหมูเจ้าของนะครับว่า มันติดสัตว์หรือว่ามันพร้อมผสมพันธุ์เพราะว่า หมูบางโตหรือหมูแต่ละโตเนี่ยมันจะแสดงอาการบ่คือกันนะครับ บางโตก็จะ แบบ ย่างวนคอกนะครับบ่กินอาหาร หรือว่าบางตัวมันก็จะบ่แสดงอาการอิหยังเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำว่าเราจะมีวิธีสังเกตจั่งใดแหน่ ครับ อันนี้ครับ เนี่ยครับ อันนี้ของผมจะเป็นหมูแม่สาว เนี่ยครับหมูแม่นี่ ครับเห็นบ่ครับ เนี่ยมัน เนี่ยครับมันก็จะมีอาการแบบห้นนะครับเห็นบ่ครับมันก็จะดุดของดุดหยังปึ๊บ เนี่ยครับกับอีกวิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง เห็นบ่ครับเราจับเขาเขาจะนิ่ง ปึ๊บ เนี่ยครับ สังเกตเบิ่ง อวัยวะเพศเขาครับ มันจะบวมแดงเห็นบ่ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเห็นบ่ จะบวมเห็นได้ชัดเลยครับ เนี่ยคือ อาการติดสัตว์ล่ะครับเนี่ยคือ นี่คือเราสามารถ ผสมได้เลย จะผสมเทียมหรือจะ ผสมจริงก็ได้ เนี่ยเห็นบ่ครับจะเริ่มแบบบ่ค่อยกินอาหารเริ่มห้น นะครับ เห็นบ่ครับ อวัยวะเพศเขามันจะบวมแดงเลย เนี่ย ครับ เราสามารถผสมได้เลยครับ เขาจะติดสัตว์ เขาจะมีอาการติดสัตว์เนี่ยอยู่ประมาณ3มื้อครับ เราต้องฟ้าวผสมมื้อแรกเนี่ยอาจจะเตรียม อาจจะถ้าแม่นเราผสมเทียมเราก็ สั่งมาเลยครับมื้อแรกสั่งมาต้องหาแบบที่แบบใกล้ๆคือสั่งมื้อนี้ได้มื้ออื่นจั่งซี้ครับ ก็ฟ้าวมาผสมหรือว่าถ้าผสมจริงก็ จะขังแต่มื้อแรกเลยก็ได้หรือว่าจะขังมื้อที่สองก็ได้ แม่นครับให้เขามีเวลาผสม นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งโตที่มันบ่ได้ติดสัดนะครับ นะครับ เห็นบ่ครับ ถ้าโตที่บ่ได้ติดสัด อวัยวะเพศเขาก็จะธรรมดาครับ เห็นบ่ครับ ก็จะบ่บวม น้อยๆธรรมดานะครับ แต่คันโตที่เขาติดสัดนะ มันจะบวมแดงใหญ่ นะครับ อันนี้ก็จะธรรมดา อันนี้ก็แม่สาวกันครับ นะครับ สังเกตจะแตกต่างกันได้ชัดเลย เห็นบ่ครับ อันนี้จะเป็นชัดเลย นะครับ ครับ ก็อย่าลืมเอาไปสังเกตเบิ่งหมูอยู่ฟาร์มเฮาหรือว่าหมูที่เฮาเลี้ยงอยู่เด้อครับ สังเกตเบิ่งอาการเขาว่า เพราะว่าถ้าเกิด เฮาพลาดไปเนี่ย สมมุติว่า 3 มื้อเขาติดสัด 3 มื้อเลยไปปุ๊บ เฮาต้องรออีก 20 มื้อครับ กว่าเขาจะมาเป็นสัดอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้ว 2-3 มื้อที่เขาเป็นสัดอยู่นี่ก็ฟ้าวผสมครับ บ่ซั้นเฮาก็ต้องรอโดนกว่าเขาจะกลับมาติดสัดอีกเทื่อหนึ่ง เฮาจะได้ผลิตลูก <laughs> ให้เขาออกมาเลี้ยงเร็วๆนะครับ บ่ซั้นเฮาก็ต้องรอไป เขาจะเป็นสัดทุก 20 มื้อครับ แม่น หลังจากผสมแล้ว หลังจากที่เฮา สมมุติเฮาเอาไปผสมแล้ว เฮาอยากรู้ว่าเขาติดบ่ติด ก็ 20 มื้อก็สังเกตเลยครับ ถ้าเกิดเขามีอาการคือเก่าอีกก็แสดงว่าบ่ติด แต่คันเขาบ่มีอาการหยังแล้วก็แสดงว่าติด แม่น หมูแม่ใหม่เนี่ยจะสังเกตยากหน่อยหนึ่ง แม่นครับ บ่คือหมูที่เฮาผสมอยู่แล้ว เพราะว่าหมูแม่ใหม่บางโตเนี่ย เขาจะบ่แสดงอาการหยังเลย นี่คือของผมเนี่ย ผมพลาดมาแล้วเด้ครับรอบหนึ่ง เนี่ย อันนี้คือพลาดมาแล้วรอบหนึ่ง เพราะว่ารอบนั้นผมเพิ่งขายตัวพ่อพันธุ์ไป ก็พลาดไปแล้วนี่ครับ เพิ่งมาติดสัดอีก นี่ผมก็จะฟ้าวเอาไปผสม เพราะว่ารอบแรกผมก็พลาดไปคือกัน ก็รอครับ ลูกก็จนใหญ่ไปหมดแล้ว ลูกที่เขาคลอดออกมาคอกแรก ก็จะกินอาหารน้อยลง เห็นบ่ครับ โอเคครับ จั่งใดก็ฝากไว้เป็นแนวทางหรือว่าเป็นความรู้สำหรับสมาชิก ผู้เลี้ยงใหม่ ผู้ที่ยังบ่ฮู้ เอาไว้ไปสังเกตหมูเจ้าของครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามช่องครับ อย่าลืมกดติดตามเพจไว้นำเด้อครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตที่ความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับสมาชิกคนที่ยังบ่ฮู้ เอาไว้ไปเบิ่ง เอาไว้ไปสังเกตหมู เอาไว้ไปเป็นแนวทางครับ สวัสดีครับ